ไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าต้องขายให้รวย อยากขายเรื่อยๆ อยากให้ตัวเองแบบว่ารีแลกซ์เพราะว่าป่วยไม่แข็งแรง ไปขายที่ดีๆ ก็เหนื่อยเกินไป ชอบขายแต่ทีนี้ชอบขายชอบกินแต่มันป่วยไงก็ต้องไปหาหมออย่างเงี้ยขายครึ่งหยุดครึ่งเดือน เดือนหนึ่งขายไม่ถึง 20 วันเลย ชื่อน้ำค่ะ ขายมาตั้งแต่อายุ 50 ปัจจุบัน 56 6 ปี ตั้งแต่ยังเป็นขวดเพชรสี่เหลี่ยม เริ่มแรกเลยขายอยู่ปทุมธานี แล้วก็ขายที่ตลาดคนเดินที่อยุธยาค่ะ ช่วงนั้นพอตลาดคนเดินมันเงียบ ตลาดเขาเปลี่ยนก็ไปทำงาน แล้วก็กลับมาขายใหม่ ขายอยู่ที่บ้าน ขายแบบในไลน์กลุ่มอะวิ่งส่งเอาในหมู่บ้าน ปัจจุบันก็ย้ายมานี่ ซื้อเขากิน คือเราชอบกินอยู่แล้ว ก็เลยเอาอันนี้แหละ เราอยากกินเราก็ขาย จะได้กินเยอะๆได้ เมื่อก่อนนี้ทำงานออฟฟิศ แล้วก็ลาออกมาขายของ ขายเสื้อผ้า เพราะว่าป้าเขามีโรงงานเสื้อผ้าเอง ช่วงหลังเนี่ยป้าเขาเลิกผลิตแล้ว แล้วก็เลยไปทำงานกัน ทีนี้พอไปทำงานอายุเยอะแล้วไง ตอนนั้นก็50แล้วเนาะ มันก็แบบมันไม่มีงานอะไรที่ดีๆอย่างเงี้ย ก็เลย ขายดีกว่า เดิมทีเลยอ่ะก็ซื้อเฉาก๊วยตลาดนัดอะนะที่เป็นไอ้น้ำตาลแดงอ่ะเฉาะเฉาะเฉาะใส่น้ำแข็งปกติชอบกินอย่างนั้นอยู่แล้วพอมาเจอตัวนี้ก็เลยอ่ะโอเคตอนนั้นซื้อเซ็ต2,990ถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้มันน่าจะโอเคมันมีหลายรสชาติไงคะมันชงง่ายค่ะมันไม่ยุ่งยากส่วนใหญ่ลูกค้ารู้จักอย่างที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษา เมนูที่ขายดีจะเป็นโบราณนมสดคาราเมลดั้งเดิมชาเขียวชาไทยช่วงพีคก็จะเป็นที่ถนนคนเดินรวมๆแล้วตอนนั้นมันก็ไม่ได้ดีมากแต่มันก็ดีสำหรับเรามันก็ได้รู้สึกตอนนั้นจะได้ 3,000 กว่าขายอยู่ศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ร้านป้าจะไม่ได้ใส่น้ำแข็งทุบนะป้าใช้น้ำแข็งเกล็ดหิมะมันก็จะเปลืองคาราเมลหน่อยคือเข้าใจอันนั้นน่ะมันจะใช้คาราเมลน้อยหน่อยแต่อันนี้มันต้องใช้คาราเมลเยอะหน่อยเพราะว่าถ้าใช้ตามสูตรไม่ได้เราก็ต้องมาปรับสูตรคือตัวเองชอบกินแบบนี้มันอร่อยอ่ะแล้วมันกินได้หมดแก้วเลยค่ะก็เลยขายให้ลูกค้าแบบที่ตัวเองชอบกิน ลูกค้าก็บอกว่าอร่อยชอบส่วนใหญ่ประจำทั้งนั้นค่ะ ขายครึ่งหยุดครึ่งเดือน
ขายตามใจเรา
ไม่ใช่ค่ะไปหาหมอ ก็คือว่าพอเสร็จธุระจากทางหาหมอก็กลับมาเปิดร้าน
เป็นเจ้าของร้านตัว
ลูกค้าก็มา บางทีลูกค้าก็โทรมาถามป้ามายัง ก็จะขึ้นป้ายไว้ว่าหยุด อย่างรอบเมื่อวานนี้หยุดเกินป้าย เขียนป้ายไว้3วันหยุดจริง10วันชอบขายแต่ทีนี้ชอบขายชอบกินแต่มันป่วยไงก็ต้องไปหาหมออย่างเงี้ย
จริงด้วย
แต่พอกลับมาอ่ะโอเค ลูกค้าก็ยังกินอยู่ยังรออยู่ ตอนนี้ไม่มีแผนไปไหนแล้ว คือตอนนี้แผนคืออยู่ที่เนี่ย ก็จะขายอันเนี้ยขายไปเรื่อยๆ คือไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าต้องขายให้รวย คือที่จะขายเนี่ยเพราะเราชอบกิน อยากขายเรื่อยๆ อยากให้ตัวเองแบบว่ารีแลกซ์ เพราะว่าเขาไม่ให้ทำงานแล้ว แล้วไปขายที่อื่นก็ไม่ไหว เพราะว่าป่วยไม่แข็งแรง ไปขายที่ดีๆ ก็เหนื่อยเกินไป ก็อยู่ที่นี่แหละ ขายไปเรื่อยๆ วันๆ อะไรอย่างเงี้ย ที่ร้านนี้ก็จะเป็นเฉาก๊วยเต็งหนึ่ง หลังมอกาแฟสดก็จะอยู่ที่หน้าโกดังแฟลตเอ็กเพรสหลังมอราชภัฏนครปฐม เปิดทุกวัน 8 โมงถึง 6 โมงเย็น แต่จะหยุดเฉพาะวันที่ไปหาหมอ